กลัวหยดน้ำกลัวผีค่ะ
มิ้นตี้ทำทามามะ
พวกทุกคนหยดน้ำกลัวผี
หมา แฟนหล่อหน้าตาทั้งสองเหมือนธิติวุฒิกับนรชน
ไม่น่ารักเลย นี่พิงกี้ นี่ราชมา นี่วีรชน นี่เดลต้า นี่ธนทัศน์ นี่พี่ตีซ่า สกิ
ว้าย จะมากันได้ไหม เอาเลย อีสันนี่มันจะมาไม่ได้ปัญญา
สกิ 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 อีคิวซัง อันนี้
ว้าย ทามามะตาโต แม้หน้าตาจะเหมือนธิติวุฒิเป๊ะ
ขบวนพาเหรดพร
เดี๋ยวเอาสปาร์เคิลหน้าตาเหมือนว่าเพลงอีกไซคิวซันนี่ไม่เจ้าปัญญา
สกิ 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 อาอีเต สกิ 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 อาอีชิเตรุ สกิ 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 อีคิวซัง อันนี้ชติกาอิวซัง อีคิวซัง อันนั้นได้ยังมอง ขบวนพาเหรดพรชิงคานชิง นี่พิงกี้ ขบวนพาเหรดพรชิงคานชิง เด็กหัวโลก อีคิวซัง เด็กน้อยจอมซนกวนกวน ฟันหนี อีคิวซังนี่เป็นเด็ก 5 ขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต พรชิงคานชิง หัวโลก อีคิวซัง เด็กน้อยจอมซนหัวโลก อีคิวซังมันแก้ผ้า อีคิวซังไม่ได้ใส่เสื้อ
นี่ทำมามาเป็นธิติวุฒิ
ไม่ได้ใส่กางเกงใน อีคิวซังโป๊มีขี้มาแล้ว
อันนี้จิตรพรแน่นอน เพราะฉะนั้น
ปาน อีคิวซังนี่พิงกี้ เมื่อกี้สปาร์เคิลคิดว่าอีคิวซังแก้ผ้า อีคิวซังขัดกลิ้งนี่เนง อีคิวซังเป็นคนแก่ มีหนวด อายุ 89 ปี เหมือนคนแก่ต่างชาติ อีคิวซัง เณรน้อยป่วนซ่าซนเป็นลิง ลิงเสียงพ่อธนโชติเส้นจ๋า ส่วนสปาร์เคิลพ่อเป็นสนสี
อันนี้กิฟไง ชักกี้
ทุกคนจะมีนิสัยเหมือนลิง เด็ก 5 ขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต เรียงปรมานาริหะ ราชาอีคิวซัง ราชาแสนซน เณรน้อยจอมซน
ชักกี้ ชักกี้
เดลต้าฉีดวัคซีนก็หาอีในนี้เนี่ย เดลต้าตัวถูกผู้ชนวัคซีนก็หาอี เดลต้านี่ หมอเจี๊ยบกับหมอน้ำฟ้าฉีดยา เดลต้า เดลต้า กำลังกลัวเข็มฉีดยา เดลต้า นี่ธนพัฒน์ใหญ่นะนี่ นายชน สร้าง นิมิติซาฮา ชิซุโกะ บิ๊กพิงค์พิงค์ อาเซโอะ บ๊อบบี้เดอะเอฟ โคโรน สเมลลี่ด็อก โยดาเร โฮราทิโอเดอะเรด มิเนโอะ
เรื่องนี้เดียวโดนดีฮะสีได้สีได้วะ
เฮเลนเดอะเพนกวิน โกสพาวเวอร์กัมโลเดอะครอโคได
ชักกี
ชิซุกุจัง
้
อ๋อ ชิซุกุจังเสียงภาคธนทัศน์จ๋าค่ะ
กี้โดกี้โดมีวอลเลตอีแซม
ส่วนพาชมินะภาพเป็นนรีมีชีวสาคร
ปุกกี้โดตุ๊กตาปุกกี้เกิดขึ้น
นี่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  นี่ไง นี่
เกิดขึ้น
เกิดมาจากเป็นเรื่องหนีเที่ยวดนตรีพระสีดำสีดำนั้นมาปัญญาวัฒน์ นี่เสียงภาษาญี่ปุ่นพูด นี่ เสียง นิโคยาซาวะพูด นิโคยาซาวะเสียงภาครัติการโรจนสชน เสียงภาษาญี่ปุ่น เสียงนิโคยาซาวะ
ชัก
เสียงนิโคยาซาวะพูดค่ะ ชิซุกุจังพี่จริง
อันนี้นายวุฒิ
ชิซุกุจังอันนี้เสียงนิโคยาซาวะเป็นคนร้องเพลงนะ สแกรี่บันนี่ ชิซุกุจังเสียงภาคธนทัศน์จ๋า
ไม่ก็ต้อง เดี๋ยวสปาร์เคิลนี่แต่ยาเราให้อีคิซันเนี่ยไม่เจ้าปัญญา
สกิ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 อาอีชิเตรุ
นี่ดู
สกิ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 
เดี๋ยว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 ทำมามาทำไมที่เตะวุฒ
อี คิ สั่งอันนี้ช่วยได้
ไม่ได้เตะวุฒเหมือนกัน
อีคิวซังอันนั้นไม่ยอมมอง ขบวนพาเหรดพรชิงคานชิงนี่มิกี้
ว้าย
ขบวนพาเหรดพรชิงคานชิงเนหัวโลกอีคิวซัง เนน้อยจอมซน
คิวเศร้า
อ้วน
น่าเหียเป็นเปียบแม้หน้าตาจะเหมือนกับคิเตวุฒเป๊ะ
ฟันหนีคิวซังนี่ไม่ติดภาพกดร้องไห้ก็รู้ว่าในหลวงสวรรคต ทองชิงคานชิงหัวโลกอีคิวซังเนน้อยจอมซนหัวโลกอีคิวซังมันแก้ผ้า
ว่าคิวเศร้าน่าเหียเป็นเปียบ
อีคิวซัง ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
เศร้าเบอร์ 19
ไม่ได้ใส่กางเกงใน
คิวเศร้าเบอร์เลข19
ซังโปมีขี้มาแล้ว
เดี๋ยว พลทหารทามามะนี่ค่ะทามามะอนามัยคิเตวุฒ
ป้า อีคิวซัง
อันนี้ถูกสแกรี่บาร์วิซอนยาฟันนี่
เมื่อกี้
อันนี้เอาหมวกสีดำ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 เลิฟซีเดอะซีรีส์
สปาร์เคิลคิดว่าอีคิวซังแก้ผ้า อีคิวซังขำกลิ้งนี่เนอีคิวซัง
เดี๋ยวอีคิวซาเป็นเนนที่ไม่จ้าปัญญาเน้นไม่จ้าปัญญา
สกิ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 
สกิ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  สบายเพื่อนหน้าตาไว้แล้วเราเพลงอีคิวซาเนนไม่จ้าปัญญา
อาอีชิเต รุ สกิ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  อี
อีคิวซาเป็นเนนที่ไม่จ้าปัญญา
คิวซังอันนี้ชุติกาอิวะซังอีคิวซังอันนั้นไม่ยอมมอง ขบวนพาเหรดพรชิงคานชิงนี่มิกี้ ขบวนพาเหรดพรชิงคานชิงเนหัวโลกอีคิวซัง เนน้อยจอมซนอ้วนอ้วน ซันนี่ อิคิวซังนี่เป็นเด็ก 5 ขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต
ไม่เจ็บ ไม่เหมือนใครทั้งนั้น เด็กเฮียโอม เด็กปอมปอมปูริน เด็กอะไรนะคะจ๊ะจ๋า
โลก อิคิวซังแก้ผ้า อิคิวซังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ไม่ได้ใส่กางเกงใน อิคิวซังโป๊มีขี้มาแล้ว มีปาก มีปาก อิคิวซังนี่ เมื่อกี้สปาร์เคิลคิดว่าอิคิวซังแก้ผ้า อิคิวซังขำกลิ้งนี่เอง อิคิวซังเป็นคนอายุ 89 ปี เป็นคนแก่ดัก
เดี๋ยวอิคิวซังเนี่ยไม่เจ้าปัญญา เนี่ยไม่เจ้าปัญญา ไว้สปาร์เคิลหน้าตาเหมือนเรา อิคิวซังเนี่ยไม่เจ้าปัญญา นี่อิคิวซังเป็นเณรที่ไม่น่ารัก อิคิวซังหน้าตาเหมือนพี่กี้ เด็ก 5 ขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต อิคิวซัง นั้นมันเด่น
อิคิวซัง
เด็ก 5 ขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคต เดี๋ยวให้มิตตี้กับสปาร์เคิลหน้าตาเหมือนโลกกับมิตตี้หน้าตาจะได้พอรู้ อิคิวซังเนี่ยไม่เจ้าปัญญา มิตตี้กับสปาร์เคิลแฟนสาวหน้าตาทั้งสองมันจะได้พอกับเหมือนโลกเปี๊ยบ เดี๋ยวอิคิวซังเนี่ยไม่เจ้าปัญญา อิคิวซังเป็นหน้าตาอิคิวซังเนี่ยหัวเราะไม่รู้เหลือสักคน อิคิวซังทำไมไม่น่ารักเลย อิคิวซังเป็นเณรที่ไม่น่ารัก อิคิวซังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ไม่ได้ใส่กางเกงใน อยากเป็นนักร้องเป็นบอยโกสิย
อิคิวซัง
ส่วนทามามะน่ารักมาก ทามามะหน้าตาเหมือนธิติวุฒิ
เด็กดื้อไม่น่ารัก
เดี๋ยวบาเรวีนะ เดี๋ยวสปาร์เคิลหน้าตาเหมือนโลกเพลงอิคิวซังเนี่ยไม่เจ้าปัญญา อิคิวซังมันโป๊ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ไม่ได้ใส่กางเกงใน อิคิวซังหน้าตาอิคิวซังหัวเราะไม่รู้เหลือสักคน
อิคิวซัง สุกี้ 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 สุกี้
อาอิชิเตรุ
สุกี้ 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 อิคิวซัง
อิคิวซัง อิกิ นี่ เด็กเขาหัวเราะ หัวเราะนี่เหรอ สวรรค์ แต่อิคิวซังเราไม่น่ารัก แต่ที่น่ารักมาก
196 เดี๋ยวผีจะมาโดนจับ ชิซุกุกลัวหยดน้ำกลัวผีค่ะ
นี่ทามามะหน้าตาเหมือนธิติวุฒิ
หยดน้ำกลัวผี
อิคิวซังเป็นเณรจอมซน
น้ำกลัวผี
อิคิวซัง เดี๋ยวอิคิวซัง อิคิวซัง อิคิวซังหน้าตาอิคิวซังหัวเราะ
สกิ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 
เรื่องที่ไหน
อาอีชิเตรุ
คิโนซิคิโนซิคิโนซินะ อีคิวซังแกไม่ต้องยา
อิคิวซังนาบิยังมงขบวนพาเหรด
เนี่ยอีคิวซังเป็นเนนซนนี่เฮียเบนกับเฮียเอ็ม
ขบวน
อีคิวซังเป็นเนนตัวซน
คานชิงเน